สวัสดีครับทุกท่าน ไทยอุดรมาแล้วเด้อ นี่ตอนนี้ก็คืบหน้าล่าสุดเด้อ ตรงโรงจอดรถตรงนี้พ่อกำลังขึ้นเชิงชายอยู่เด้อ ติดเชิงชายไว้ข้างบน เพื่อความสวยงาม เห็นไหมส่วนฝั่งนี้ ด้านหน้าตรงครัวเราก็ ที่ทีมช่างเพิ่นก็ฉาบ กำลังฉาบกำลังปรับให้มันเนียนให้มันแบบ แจ๋วแจ๋วไปเลยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนกำลังทำอยู่เด้อนะ ส่วนด้านนี้ก็ มันจะเที่ยงแล้วก็เป็นฝ่าย เสบียงเด้อนี่ โดยพี่ทูลของเราเป็นมือตำอันดับหนึ่ง นี่มองมุมไกลๆเด้อถ้าเราติดเชิงชายเข้าไปมันจะดู สวยงาม สะอาดตาเด้อ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ <coughs> ส่วนมุมนี้เด้อ พ่อเพิ่นตั้งเสาไว้แล้ว เราจะยิง <coughs> พ่อบอกว่ายิงไม้ระแนงขึ้นไปข้างบน
บางไหมฮะบางบางไหม บางบางไหม
ยิงปิดไม้ระแนงมันจะได้ไม่ทึบแล้วอากาศจะได้ถ่ายเท
ตัวบางบางไหม คือตัวเขากระเบื้องอย่างนี้นี่เนี่ยนี่ตัวกระเบื้อง
จะได้ไม่ร้อน ส่วนด้านในก็ฉาบ เรียบร้อย
มันเป็นเหล็กตัวกันเห็นไหมมันมันพอดีกับเหล็กอยู่
เนียนกริบ ทาให้เพิ่นแห้งก่อนจะมาขัดอีกรอบนึง นี่เห็นไหมด้านในเด้อนี่ ส่วนด้านบนก็นู่น ยังอยู่บนหลังคาตั้งแต่เช้าพุ่นนะ มันทันลงอยู่ นี่จะเป็นโรงจอดรถแล้วก็โรงครัวเด้อ ร้านอีเป็ด เดี๋ยวใครดูตามดูผลงานความคืบหน้าเด้อรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เห็นบ่ ภาพโดยรวมเด้อเนี่ย มุมตรงหลังบ้าน หลังบ้านร้านอีเป็ดเด้อ นี่เห็นไหมนี่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวท้องนา วิวนาข้าวเด้อ ข้างหน้าก็ นาข้าวข้างหลังก็นาข้าว ด้านข้างก็นาข้าว นี่เห็นไหม ด้านบนก็ท้องฟ้า เดี๋ยวรอบเย็น วันนี้พี่เพชรมีภารกิจจะต้องตัดหญ้าตรงนี้เด้อ นี่แต่ตอนนี้ก็ให้แดดมันอ่อนๆก่อน นี่มันแรงตัดหญ้า ตรงริมคลองไส้เป็ดแล้วนี่ ตัดให้เพื่อนดูสะอาดเรียบร้อยก่อน ตรงนี้ด้านข้างเด้อ นี่เห็นไหมพี่ทีมช่างเพื่อนกำลังฉาบขึ้นฉาบอยู่นี่ รับรอง เนียบ เนียบ นี่ตอนนี้ก็ได้เวลาเที่ยง พี่พี่ทีมช่างพ่อพ่อเพิ่นจะได้พักทานข้าวเที่ยงเด้อตอนนี้ก็พี่เพชรลงคลิปให้ดูก่อน จะเที่ยง เห็นไหม คืบหน้าล่าสุดของเราในช่วงนี้ ขึ้นโครงเป็นรูปเป็นร่างสานฝันร้านอีเป็ดแล้วเด้อ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อที่ดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรเพื่อเป็นค่า เหล็กค่าอิฐหินปูนทรายให้เรา นั่นแหละสานฝันร้านอีเป็ดเด้อตอนนี้ก็ ความฝันใกล้แล้วแหละใกล้แล้วใกล้แล้วอดทนอีกนิด สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย